เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้จะบอกอะไรให้ มะม่วงอกล่องทองของเรานะคะ ด้านนู้นตอนแรกเพื่อนๆที่เคยติดตาม แม่นิ่มมาตลอดนะคะ จะบอกว่า บางลงแล้ว เพราะว่าตอนนี้รู้ไหมคะ จากที่เราทำคลิปไปมีเพื่อนๆทางใต้ค่ะนะคะ จากสุราษฎร์ธานีเขาได้สั่งมะม่วงเราค่ะทุกคน 15 กิโลถึงจะเป็น 15 กิโลที่มันน้อยนะคะ แต่มันทำให้เรามีความสุขมากๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งมะม่วงพวกนี้นะคะ ส่งไปถึงใต้น่าจะ 2-3 วันส่งไปรษณีย์นะ ดีใจมากๆค่ะ ที่เป็นมะม่วงที่เราปลูกและเป็นล็อตแรกที่เราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เรานะ จะบอกว่าขับรถไป 20 กิโลนะ จากบ้านอะ ถึงจะแบบว่า ไม่คุ้มค่าน้ำมันแต่คุ้มค่าจิตใจเอามากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู <laughs> ดีใจมากๆ พอได้รับออเดอร์ปุ๊บ นะ นี่ดูสิ ตอนแรกตรงนี้เยอะมากๆเลยที่ให้เพื่อนๆดูเนาะ จะบอกว่าขายได้แล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ สิ่งที่เราทำมาเพื่อนๆ ขอบคุณกำลังใจทุกคนเลย ขอบคุณที่ทุกคนคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่แชร์ให้แม่นิ่มนะคะ จริงๆแล้วอะไม่ได้คิดว่าจะทำตรงนี้เพื่อจะสร้างอะไรเลย คิดจะทำเพื่อความสุขของตัวเองทั้งนั้นเลยแบบว่าปลูกแล้วมีความสุขทำแล้วมีความสุขนะคะ แต่ว่าความสุขตรงนั้นน่ะมันตอบแทนเรามาถึงจะเป็นความสุขที่ ถึงจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่ว่าความสุขเนี้ยมันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาเห็นสวนของแม่นิ่มจังเลยนะ ถ้าผ่านมาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะตำบลเขาชัยธงนะ แวะมาเที่ยวได้ยินดีต้อนรับถึงเราจะเป็นสวนเล็กๆ ไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแม่นิ่มอะทำโดยความเรียวมากๆทำเป็นแบบจากจริงๆของที่สวนเราเลย จะบอกว่าสวนของเราอะค่ะ ที่เราทำเนี่ยวิดีโอเราไม่มีเวลาที่มาตัดต่อค่ะ ถ้าตัดต่อแล้วไปใส่เอฟเฟกต์อะไรอะแม่นิ่มคิดว่ามันไม่ธรรมชาติแม่นิ่มอยากให้ทุกคนอะรับรู้ถึงความธรรมชาติ ความสุขจริงๆอะสื่อออกมาจากใจจริงๆแบบนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขนะ และเรายังมีกำลังอยู่ค่ะ แต่ต้องทำแล้วมีความสุขนะคะ ถ้าสิ่งไหนเพื่อนๆทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเครียดแล้วฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้หยุดพักนะคะ แล้วก็มาคิดทบทวนใหม่แล้วเริ่มทำนะคะ แต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนๆคิดว่าฉันอยากทำให้เริ่มทำเนาะอย่ามัวรอเวลาค่ะ เพราะว่าสมัยนี้เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลย เดี๋ยวแม่นิ่มไปแพ็คมะม่วงส่งก่อนนะคะ วันนี้ก็บายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ เพื่ออะไร น้องสะใภ้แกนี่มั่วซั่วนะยายแต่ น้องสะใภ้แกนี่พูดจามั่วซั่วไปเรื่อย น้องสะ